โอเค อ่าผมมาสุขอนามัยเบื้องต้นเนาะพอดีมันเนื้อหามันเยอะนิดนึงก็คืออยาก มีโอกาสมาแล้ว ก็อยากจะถ่ายทอดที่อย่างละเล็กอย่างละน้อยให้ผสมผสานกันแล้วกันนะครับ อ่าก็คือ สุขภิบาลในอาหารเนี่ยก็หมายถึงการจัดการการควบคุมอาหารให้ปลอดภัยนะครับจากเชื้อโรคพยาธิแล้วก็สารเคมีที่มีพิษเนาะแบบเบสิกเบื้องต้นก่อน อันตรายต่อการเจริญเติบโตของร่างกายสุขภาพและการดำรงของชีวิตนะครับซึ่งมันเป็นอันตรายนะครับ ผมเล่าเรื่องอ่ะผมเคยโดน บริษัทที่มา inspect เนี่ย มา inspect ให้คุณฟังนะมันจะเป็นยังไง ผมทำให้กับ catering ของบริษัทนานาชาติเนาะของฝรั่งแล้วกันเนาะ มีทีมมาประมาณเกือบสิบคนพร้อมปืนยิง อุณหภูมิ นึกภาพตามผมไหมนะมันทรมานแค่ไหน มี swab ใช่ไหมผมเรียกถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจที่มันแบบว่าจุ่มน้ำยาแล้วก็เช็คเลยว่ามีตรวจสอบไหม เช้ามาเขาก็ระดมกันเลยเขาอยู่กับผมตั้งสามวันเนี่ยผมน้ำตาจะไหลมากเลยช่วงที่ผมทำงาน เช้ามาเขาก็ลูดสแตนเลสก่อนเลย เอาไปจุ่ม โอเคผ่าน เขาก็ยิงตรวจอุณหภูมิตู้เย็นทุกตู้เลย อยู่ในจุดอุณหภูมิปลอดภัยไหมอยู่ในอุณหภูมิ ที่เป็นแบคทีเรียเขาจะก่อสปอร์ไหมก่อเชื้อโรคไหมอุณหภูมิอันตรายอาจจะ ผมหกสิบถึงเจ็ดสิบองศาอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยู่ตรงนั้นมันจะของมันจะบูดมันจะเน่าอะไรประมาณนี้เนาะ ทำอาหารเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็มารอยิงอีกอุณหภูมิได้ไหม เก้าสิบกว่าองศาไหมตรวจสอบอยู่ทั้งวันเข้มข้นมาก ยังไม่พอผมใส่หน้ากากใส่หมวกเอ่อหมวกเอ่อเน็ตเนาะ เล็บ ล้างมือถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยเครียดมากนี่แหละชีวิต ในกรุงเทพหรือในโรงพยาบาลที่แบบว่าละเอียดมันจะตรวจสอบกันขนาดนี้นะครับโอเค สรุปก็คือสุขาภิบาลอาหารหมายถึงการทำอาหารให้สะอาดปลอดภัยเนาะแล้วก็ทานแล้วไม่เกิดโรค ที่โรงพยาบาลโซ่พิสัยเนี่ยตอนนี้ มั่นใจยิ่งกว่ามั่นใจแล้วว่าสะอาดปลอดภัยไม่พอสวยงามน่าทานด้วยนะครับในทุกจุดเลยนะครับ โอเคปัจจัยที่ทำอาหารไม่ปลอดภัยคร่าวๆนะ หนึ่งบุคคล ใช่ไหมบุคคลนี่ตัว สำคัญไหมสำคัญเนาะไปเข้าห้องน้ำมาไปหยิบไปซ่อมรถมาแล้วมา จับผลไม้เสิร์ฟ ผู้ป่วย มันก็อาจจะเกิดผลไม่ดีได้นะครับ เป็นต้นนะครับ ให้ดูคร่าวๆเนาะโอเคดูลายเอ่อคนที่แบบโอ้โหมันโรงงานหรืออะไรอย่างเงี้ยดูดิ มันต้องละเอียดมากๆนะครับ ปัจจัยที่สองก็เป็นอาหารนะครับอาหารที่นำมาปรุงอาหารสดเนื้อสัตว์ผักสดต่างๆ บางที เชื้อโรคแบคทีเรียพยาธิอะไรเงี้ยมันติดมากับของต่างๆนะครับมันมีผล ไปหมดนะครับ รอดไหมคิดว่า เสียวๆเนาะ ซอยจุเป็นไงบ้างซอยจุก็อร่อยเนาะ ครับซอยจุ โอเคก้อยก็ ชีวิตกับความเป็นจริงบางทีมันก็อะไรประมาณนี้นิดนึงนะครับโอเคให้ดูสามก็อาจจะเป็นพวกภาชนะต่างๆนะครับจานชามช้อนต่างๆนะครับที่เราต้องระวังเนาะร้านอาหารอาจจะเป็นผ้าคลุมได้เนาะหรือว่าเข้ากับตู้เข้ากับเชลฟ์ได้นะครับ ก็ให้ดูอาหารภาชนะที่มันสะอาดปลอดภัยนะครับเป็นต้น สถานที่เนาะอาจจะเป็น สถานที่สะอาดสวยงามมีตารางการทำเวรทำความสะอาดอยู่เสมอนะครับ ครัวก็ดูสะอาดนะครับปลอดภัยนะครับครัวโรงพยาบาลโซ่พิสัยนี่สะอาดปลอดภัยนะครับ แมลงสัตว์นำโรคอันนี้ก็สำคัญเนาะมัน ท่อประปาหรือว่าเออไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยมันก็จะมีผลได้นะครับก็ต้องหมั่นดูการตรวจเช็คการเป็นโรคการพ่นยาเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ ไหวไหมคุณบอยเออแกงเขียวหวานไก่เราวันนี้ สงสัยจะเสียวๆนิดๆเนาะ <laughs> โอเคก็ให้ระวังขออนุญาตฝากคอร์สนะครับมีคอร์สออนไลน์อยู่นะครับช่วงนี้มี flash sale แล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์สแรกนะครับสอนทำอเมริกันโดนัทนะครับสิบเอ็ดแบบนะครับกับคุกกี้สิบแบบนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับคอร์ส B บวกนะครับสอนทำซี่โครงหมูบาร์บีคิวนะครับสูตรนี้ขายดีมากครับ สี่ห้าหมื่น ชิ้นมาแล้วนะครับตัวสูตรนี้นะครับขายอยู่ร้านอาหารดังเลยนะครับแล้วก็สอนแต่งหน้าครัวซองนะครับยี่สิบแบบก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งแถมหนึ่งนะครับซื้อหนึ่งคอร์สแถมหนึ่งคอร์สก็สุดคุ้มมากนะครับคอร์สบาร์บีคิวนะครับซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิวนะครับพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดนะครับแล้วก็คอร์สสุดท้ายนะครับเป็นคอร์สสอนคิดต้นทุนอาหารแล้วก็แถมฟรีนะครับไฟล์สูตรแล้วก็เอกสารนะครับต่างๆนะครับสิบเก้ารายการนะครับมีผู้เรียนแล้วก็ร้านอาหารเนี่ยมากกว่าพัน พันคนพันร้านอาหารแล้วนะครับก็ถ้าใครสนใจก็สามารถทัก ไลน์ แอทเชฟแดนมาสอบถามพูดคุยได้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ